เมื่อคืนฝันแปลกๆวันนังเถิก ฝันว่าอะไรเหรอพวยศักดิ์ ฝันคล้ายๆกับที่เถิกสีฝันเลย ฝันเห็นยมบาลมาพร่ำอะไรไม่รู้อ่ะ ไร้สาระสิ้นดี ไหนพวยศักดิ์ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าฝันว่าอย่างไรบ้าง นี่คือการเตือนครั้งแรกนะเจ้ามนุษย์ใจบาปโทษฐานที่เจ้ามาบุกรุกในดินแดนนรกของข้า นี่ท่านยมใช่ไหม เห็นวันนั้นก็ไปเข้าฝันนางเถิกเมียผมแล้วนี่ แล้วจะมาเข้าฝันผมเรื่องอะไรอีก นี่มันที่ดินของผม ผมซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมเอง ผมจะทำอะไรก็ได้ มันเป็นเรื่องของผม ไปเข้าฝันคนอื่นดีกว่าไหมท่านโยม เจ้าแน่ใจหรือว่าเงินที่เจ้าได้มาได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเจ้าเอง ไม่ได้ไปโกงกินเงินของผู้บริสุทธิ์ ไม่ได้ไปยักยอกเงินทำบุญ ไม่ได้นำเงินที่ชาวบ้านบริจาคมาเพื่อสร้างปูนปั้นงูเขียว มาซื้อที่ดินตรงนี้ เจ้าแน่ใจแล้วใช่ไหม อ้าว ก็ชาวบ้านเขาบริจาคให้ผม มันก็ต้องเป็นของผมสิ ผมจะเอาไปใช้จ่าย หรือว่าจะเอาไปทำอะไรก็ได้ ผมจะเอาไปซื้อเรือดำน้ำ หรือว่าจะไปซื้อรถถัง มันก็เรื่องของผม นี่ผมก็ว่าจะไปซื้อเครื่องบินส่วนตัวสักลำ เอาไว้จอดเล่นที่บ้าน สนใจไปนั่งเครื่องบินเล่นกับผมไหมล่ะท่านโยม ชิชะ เจ้ามนุษย์ใจบาป ไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำซะแล้ว ฮึ่ม ทำไมผมจะไม่รู้ล่ะครับ ไอ้สูงต่ำเนี่ย ผมเนี่ยนะ อย่างเซียนเลยล่ะ ก็เล่นจนไม่มีฝาบ้านนะท่านโยม คิดดูแล้วกัน แล้วไอ้ที่มาเตือนเรื่องรถไถจมดินน่ะ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่เห็นจะผิดแปลกธรรมชาติตรงไหนเลย แล้วเจ้าก็รอดูต่อไปแล้วกัน ว่าความวิบัติชิบหายที่พวกเจ้าจะได้รับในดินแดนบาปแห่งนี้จะมีอะไรบ้าง
ก็ถ้าท่านยมรู้อ่ะ ท่านยมลองบอกมาสิว่าจะมีความวิบัติอะไรเกิดขึ้น
สิ่งแรกที่เจ้าได้เจอก็คือธรณีสูบทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เจ้าได้สร้างไว้บนที่ดินบาปแห่งนี้ จะต้องโดนธรณีสูบจนไม่เหลืออะไรเลย
เอ้ยมั่วหรือเปล่าท่านยม นี่เดี๋ยวผมก็จะย้ายประติมากรรมปูนปั้นงูเขียวมาตั้งไว้ที่นี่อีก เอาไว้ให้ชาวบ้านแถวนี้มากราบไหว้บูชา นี่ขนาดผมทำความดีขนาดเนี้ย ฟ้าดินที่ไหนจะมาลงโทษผม แล้วหลังจากที่ธรณีสูบมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกหรือท่านโยม
เหตุการณ์ต่อจากนี้จะมีน้ำจากทั่วสารทิศไหลมารวมกันณที่ดินบาปแห่งนี้ พวกเจ้าจะไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จบนที่ดินบาปแห่งนี้
พูดไปเรื่อยนะท่านโยม คนดีๆอย่างผมอ่ะจะทำอะไรแต่ละอย่างมันก็ต้องสำเร็จทุกอย่างอยู่แล้ว ก็คนมีเงินอย่างผมซะอย่างสบายไปแปดอย่าง
คนบาปเงินบาปช่างไม่ละอายใจจริงๆ
โอ้ย จะไปเข้าฝันใครก็ไปเถอะ อย่ามาพร่ำในฝันของผมเลย เดี๋ยวพลาดตบเขาหลุดเลยนี่
นิสัยกร่างทำตัวนักเลงแม้กระทั่งในฝันเลยนะไอ้มนุษย์ใจบาป
นี่ยังไม่ยอมไปอีกเหรอ หรือว่าจะเอาอีกสักฉาดหนึ่งฮะ พอตบหัวท่านยมไปแล้วอ่ะ พวยศักดิ์ก็สะดุ้งตื่นนี่แหละ สะใจจริงๆ ในฝันได้ตบหัวท่านยมด้วย มึงนี่มันสุดยอดจริงๆเลย พวยศักดิ์ มันแน่นอนอยู่แล้ว คนอย่างพวยศักดิ์นั่นเหรอ ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วเว้ย
ข้าจะรอดูความวิบัติชิบหายของไอ้มนุษย์ใจบาปตัวนี้ ว่ามันจะอยู่ได้อีกนานสักเท่าไหร่ บนที่ดินบาปแห่งนี้
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ